สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับวันนี้ผมกินกับเปรมวันนี้จะพาเดินมาเที่ยวดูแมว
เปรมวันเนี้ย
เที่ยวกับเปรมเที่ยวกับเปรม เดินสวนจตุจักรครับผม นี่วันนี้เราอยู่โซนสัตว์ครับ โหไปดูเต่าไปดูเต่า นี่เต่า
บอกว่าเป็นเต่าที่แพงที่สุด
เหรอ
ใช่ในบรรดาเต่านะ
เต่าที่ ในบรรดาเต่าอ่ะกระดองสวยเนาะ เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก โหยนี่งู เฮ้ยน่ากลัวว่ะเขากลัวอยู่ <laughs> เออเฮ้ยตัวดูราคาเลยดูราคา
ไม่มีพิษเป็นงูบอล
ใช่ปะงูปลอมที่ไหนล่ะ
งูบอล
เอาเหรอ <laughs> งูปลอมมาซ่าน ตอนนี้เราก็เดิน อ้อมเหมือนจะเดินอ้อม <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทาง ไปหาดูร้านเสื้อที่เราจะต้องไปดู
Okay.
เพราะเราอยากได้เสื้อมือสองนะครับผม อันนี้เราจะเข้าทางไหนเธอ
เข้าตรงห้างมิกจตุจักร
ห้างมิกจตุจักร
ใช่เราก็จะรับน้องไป
เหรอ อ๋อแต่จริงๆนี่ก็ของเยอะนะ ดู วันนี้ผมจะถ่ายแบบว่า แนว vlog หน่อยนะครับผมไม่ได้พาไปกินนะ เที่ยวกับเปรมนะรอบนี้ มา ตอนนี้เราก็เดินถึงโซนเสื้อผ้าแล้วนะครับผม
ไหนชอบแบบไหน
อันนี้ดี มิกกี้เมาส์เลย แต่ไม่ค้าไปไหน น่าจะ
ดูไปก่อน ดูไปก่อนดูไปก่อน
ดูไปก่อนนะ นี่ไง
ดูเหงื่อนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้สวยว่ะ เราเก็บดูตัวได้ ตัวเท่าไหร่
ร้อยเดียว
ฝั่งนู้นเท่าไหร่อ่ะ200เดินมาดูตรงนี้ดิ เนี่ยอินเดียแดง
<laughs> สวยนะ
ไม่ถึงเนาะ ขอดูตัวนี้หน่อย ไม่ถึงอ่ะ นี่ไงไม้ <laughs> กูจะไปหยิบ
อ๋อนี่ค่ะอ๋อนี่
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูมิกกี้เมาส์ดีกว่า <laughs> ใช่
ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้น200เนาะ
อันนี้200นั่นแหละ
ไปดู200นะอันนี้ฝั่งตัวละ100นะคะ
อันนี้ฝั่งตัวละ100ตัวใหญ่เลย ก็ใส่ได้ปะวะ
ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ปะ
ใหญ่
โอเค
ใหญ่ไปปะ
ไม่มันพอดีแหละถ้าใส่ก็ยิ่งพอดีเลย นะ ตัวนี้ตัว200
อ่า ไปขอดูป้ายหน่อย
550ด้วย
ดิสนีย์ใช่ไหม
ดิสนีย์แท้
โอเค
ดิสนีย์แลนด์ ดูเหงื่อเหงื่อเยอะมาก คอ
อันนี้60
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่
60
โอ้โหเหงื่อ หลายแท้ อาบน้ำเลยไหม
1 hour later.
ตอนนี้เราได้ตัวหนึ่งแล้วนะคะทุกค
ได้หนึ่งตัวแล้ว
น เท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่
นี่ 40 บาท เราไม่เน้นแพงเราเน้นคุณภาพ <laughs> นี่เราเจอผ้าเก่าอีกตัวหนึ่งแล้ว มาดูสไตล์เปรมมันต้องเป็นแบบนี้ นี่ดูป้าย USA ไม่รู้เหมือนกัน
Made in USA ของ US นะ
ของ US ด้วย
อันนี้สวยตัวนี้สวย
นี่ ดูผ้า อย่างบางครับ ตะเข็บบนเดียวตะเข็บข้างเดียวแต่บนสอง
แต่ว่าบนสอง
ไม่เป็นไร บนสองไม่เป็นไรล่างสองไม่เป็นไร
เข็บข้างไม่มี แต่แขน
แต่ผ้า มันได้ผ้ามันได้เอาไปเอาตัวนี้ด้วย
ตอนนี้เอาไหมเนี่ย
สองตัว เอาสิ
สองตัวใช่ไหม
สองตัวแล้วครับ นี่เราได้ตัวที่สามอีกแล้ว ของดีตัวที่สาม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม US
USA ตัวใหญ่เลยนี่เป็นเสื้อวงนะ The อะไรนะ The Single นะ ใช่ป่าวะ
Second
นะ
Second coming
The Second Combi อ่ะ
coming
Coming อ่ะอันนี้จะเป็นจังหวัดที่เขาทัวร์มาไม่รู้เหมือนกันวงอะไรแต่ผ้ามันโอเคได้ เอาไปเลือกไป
จัดไป
จัดไปสามตัวแล้ว เสร็จแล้วร้านนี้เราได้สามตัว120 บาทเท่าไหร่ครับ มี20 บาท
มี
ขอบคุณครับ ไปร้านอื่นต่อ <laughs> มาตอนนี้เราก็ได้เสื้อมาทั้งหมด3ตัวครับผม รู้ไหมเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ120 บาท บอกได้เลยว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ เสื้อผ้าเสื้อมือสองแต่ผมชอบนะชอบประมาณนี้ ผ้าเก่าตะเข็บเดียว สไตล์เปรมจริงๆเขาว่าถ้าตรงไปอีกมันจะไม่มีแล้วนะมันมีร้านอยู่ขวามืออยู่นะเธอ ไม่มีแล้ว เนี่ยมันต้องเดินลงไปอีกอ่ะ เนี่ยเขาจำได้อยู่ นี่ก็สวยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู บรรยากาศ น่าจะสุดแล้วมั้ง โอเคครับ วันนี้เราก็เดินซื้อเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้มาแค่นี้3ตัวหมดไป
เกิด
120 บาท
เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ฝนตกครับผม
ให้ดูฝนตก
<laughs> ดูฝนมืดมาแล้วตอนนี้ยืด
คนนี่แหละคนไม่เคยคนไม่ชอบเดินแล้วมาเดินทีฝนตกใส่
ใช่ไหม ใช่ ไม่เคยเดินเลยมาเดินตลาดทีฝนตกเฉยเลยโอ้ตายละ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กินกับเปรมนะครับผมหรือว่าจะเที่ยวกับเปรมก็ได้ นะ ยังไงฝากคลิปต่อไปด้วยบ๊ายบาย เดี๋ยวรอหลบฝนก่อนเลย <laughs> ค่อยๆกลับสวัสดีครับบ๊ายบาย